สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
คนดูหูผึ่ง พี่หนุ่มต่อสายโทรหาคะน้ากลางรายการ อัปเดตชีวิตล่าสุด หลังเจอมรสุมรุมเร้า เรียกได้ว่ากลับมาเป็นประเด็นที่หลายคนจับตาอีกครั้ง เมื่อรายการโหนกระแสนำเหตุการณ์ดังตลอดปี 2568 มารวมไว้ในเทปพิเศษ และหนึ่งในเรื่องที่ถูกพูดถึง คือความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวคะน้า ริญญารัตน์ กับไฮโซเก๋ หรือนายฮอต ช่วงหนึ่งของรายการ หนุ่ม กรรชัยได้โทรศัพท์พูดคุยกับคะน้าแบบสดๆ เพื่ออัปเดตชีวิตปัจจุบัน ซึ่งเจ้าตัวก็เล่าให้ฟังอย่างตรงไปตรงมา ถึงการใช้ชีวิตหลังผ่านเรื่องราวหนักหน่วงมาแล้ว โดยคะน้าเผยว่า ตอนนี้ชีวิตค่อนข้างลงตัว หันไปโฟกัสงานธุรกิจเป็นหลัก ขณะที่งานแสดงยังไม่ได้กลับมารับในช่วงนี้ แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาส หากมีงานที่เหมาะสมก็พร้อมพิจารณา ในมุมความรัก เธอยอมรับว่ายังไม่มีใคร และขอใช้เวลาพักใจ ดูแลตัวเองก่อน ยังไม่คิดเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ในเร็วๆ นี้ ส่วนเรื่องการเงินที่ผ่านมา คะน้าเล่าว่าฝ่ายชายเคยนำเงินมาคืนให้แล้วบางส่วน ขณะที่ทรัพย์สินหรือของที่เคยซื้อให้ไม่ได้ยึดติดหรือเรียกร้องคืน พร้อมยอมรับว่ายังเป็นห่วง หากอีกฝ่ายจะกลับมาใช้ชีวิตภายนอกอีกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ